GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land นะคะ พื้นที่ของคนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อค่ะบ้านหลังนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะ มาหลายปีมากๆแล้ว ก็ส่งความสุข ส่งความคิดถึงถึงทุกคนในช่วงของวันที่ฝนตก แล้วก็อากาศเย็นสบายแบบนี้ ช่วงเวลานี้บามเชื่อนะว่าคนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะกำลังนั่งยิ้มอยู่ดูรูปก็ยิ้มดูคลิปก็ยิ้ม อะไรมันจะโหยสุขสมอารมณ์หมายจริงๆ มันเป็นช่วงเวลาที่เรา happy มีความสุข ตั้งแต่ตอนที่หวังอี้ป๋อเดินทางไปยังประเทศฝรั่งเศส ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าจ้านเกออยู่ที่ยุโรปมีไปที่ฝรั่งเศสแล้วก็ที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ในช่วงของวันสุดท้ายวันที่จะกลับมายังกรุงปักกิ่งก็กลับมาในวันเดียวกัน ในระยะเวลาที่ใกล้กันมากๆ ดีต่อใจไม่มีอะไรที่จะเอ่ยอีกแล้ว หลังจากนั้นมาอีกวันสองวันพี่น้องโอ้โหนะคะแจ็คพอตลงแบบ ดีใจวิ่งไปในทุ่งลาเวนเดอร์ คือมันอธิบายความรู้สึกไม่ได้ว่าดีใจกันมากขนาดไหนกับสไตล์การแต่งตัวของหวังอี้ป๋อที่หวังอี้ป๋อเดินทางไปยังกุ้ยหลิน เพื่อที่จะถ่ายทำสารคดีของ Discovery Channel พี่น้อง ใครไม่จิ้นก็ช่างคนกูซูจิ้นต่อ พี่น้อง คนกูซูจิ้นต่อ กลิ่นอายนี่เหมือนจ้านเกอในตอนที่จ้านเกอเดินทางมาจากประเทศฝรั่งเศส สู่ประเทศจีน บางคนก็บอกว่าโอ้โหมีคนลอกการบ้านกันด้วยอะแต่งตัวเหมือนกันเลย แต่งตัวเหมือนกันไม่เท่าไหร่นะคะสร้อยกระดูกเนี่ยสวมใส่ รองเท้าก็ดูคล้ายกันมากๆ พีคสุดนาฬิกานี่แหละพี่น้องเป็นนาฬิกาคู่หรือเปล่า จุดๆนี้ ใช่นาฬิกาคู่ไหม จะใช่หรือไม่ใช่นะคะก็เหมือนกันเป๊ะสักขนาดนี้ ดีต่อใจอย่างที่สุด พี่น้องเราชาวกูซูก็วิ่งไปในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะตอนนี้มีความสุขเหลือเกิน ใครมาฉุดรั้งเอาไว้ก็ไม่อยู่แล้วเขาวิ่ง วิ่งอย่างเดียว เมื่อไหร่เราจะถึงเส้นชัยกันสักทีเอาละค่ะรักต่อไปจนกว่าจะสิ้นแสงนะคะสนับสนุนทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็ดีต่อใจพวกเราอยู่แล้วค่ะ เรามีความสุขมากๆ ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราจะมีให้คือ support ตลอดไป เราเป็นแฟนคลับ เราเป็นคนที่สนับสนุนศิลปิน เราไม่ใช่เจ้าของศิลปิน เราไม่ใช่เจ้าของหัวใจของเขา เราไม่ใช่เจ้าของร่างกายของเขา เราเป็นเพียงคนที่สนับสนุนเขาเท่านั้นเอง สิ่งไหนที่เขาจะมีความสุข เราสนับสนุนทุกอย่างเท่าที่เราสนับสนุนได้
I was born to love you.
เซียวจ้านที่ทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะที่โพรวองซ์ประเทศฝรั่งเศสนะทางด้านของตอนใต้ของฝรั่งเศส วันนี้เซียวจ้านมาแบบโหหล่อมากจริงๆค่ะ พร้อมกับแบรนด์ Ralph Lauren น้ำหอมของ Ralph Lauren เซียวจ้าน CEO เขาแชร์โพสต์มาในช่วงสายๆนะคะ บอกว่าติดตามเซียวจ้านก็บอ brand ambassador ของ Ralph Lauren น้ำหอมระดับโลกในขณะที่เราเดินเล่นที่โพรวองซ์ฝรั่งเศสทางตอนใต้ เพื่อค้นหาน้ำหอมสมุนไพรและพบกับความสง่างามและความสุขสบาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของซัมเมอร์ของประเทศฝรั่งเศสในตอนใต้ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะเซียวจ้านโหหล่อมากจริงๆพี่น้อง นั่งจับดอกลาเวนเดอร์อยู่ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราชาว GuSu Land ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ <laughs> ในทุ่งลาเวนเดอร์ของเราเอามาทั้งหมด 4 ภาพด้วยกันที่เป็นภาพของเซียวจ้านที่โพรวองซ์ฝรั่งเศส ตอนแรกแบบก็ไม่รู้นะทำไมเซียวจ้านหวังอี้ป๋อชอบฝรั่งเศสมากๆ พอเราไปดูพื้นที่เขาโอ้โหแบบประเทศเขาสวยจริงๆธรรมชาติก็สวย คือสวยมากๆเลย อย่างสถานที่ที่เซียวจ้านถ่ายภาพนะคะกับแบรนด์ Ralph Lauren ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส คือโพรวองซ์เป็นดินแดนที่งดงามมากๆ มันมีทุ่งลาเวนเดอร์พี่น้องอย่างที่เห็นนี่แหละ แล้วก็มีอาคารบ้านเรือนนะคะ เป็นบ้านที่แบบหลังเล็กๆ เหมือนมีมาประมาณ 200-300 ปีแล้วหรือเปล่า มุงกระเบื้องหลังคาสีน้ำตาลนะคะ ก็คือจะตั้งเรียงรายอยู่ริมชายฝั่งทะเล แล้วก็จะมีไร่องุ่น มีเทือกเขาที่แบบสูงๆนะคะ เป็น background คือดินแดนนี้จะอยู่ติดกับอิตาลี เราก็จะเห็นกลิ่นอายนะคะของอาคารบ้านเรือนสไตล์แบบอิตาลีแวมก็ไปค้นมานะคะว่าที่นี่เนี่ยจากสภาพภูมิประเทศจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน เขตการปกครองทางการก็ชื่อว่า Provence Côte Alpes d'Azur คือเป็นเขต Provence นะก็เป็นกลุ่มเมืองที่อยู่บนเนินเขา เชื่อมต่อระหว่างเทือกเขาแอลป์กับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ชาวเมืองเหล่านี้ก็จะมีอาชีพหลักคือการปลูกทุ่งลาเวนเดอร์ ปะปนไปกับการทำไร่องุ่นด้วยค่ะ เพื่อที่จะผลิตไวน์ อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะคะ โหแบบอยากไปจังเลย มันสวยงามมากๆเลยค่ะ สีสันมันตัดกัน ระหว่างไร่องุ่นทุ่งลาเวนเดอร์ เราจะรอนะภาพจากเซียวจ้านค่ะ เซียวจ้านไปถึงที่นี่แล้วเซียวจ้านจะไม่ถ่ายรูปในทุ่งลาเวนเดอร์ หรือว่าถ่ายคลิปในทุ่งลาเวนเดอร์มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เราจะรอดูไปด้วยกันบรรยากาศเทือกเขาแอลป์นะคะ ในเมืองที่สุดแสนจะโรแมนติก แค่เห็นในรูปก็อยากจะไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใจจะขาดร้อนๆนะคะรอเซียวจ้านที่จะอัปเดตบรรยากาศที่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนี้น่าจะเยอะกว่าสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้เดาเอานิดนึง
I was born to love
现 在在黄色。我长时间不骑猫，我真的是痒痒。
จากเซียวจ้านเรามาที่หวังอี้ป๋อนะคะหวังอี้ป๋ออยู่ที่กุ้ยหลินค่ะ เราส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ เดินทางไปถึงตั้งแต่ช่วงของเมื่อวานนี้แล้ว เพื่อที่จะถ่ายทำสารคดีของ Discovery Channel โอ้ถ่ายทำยาวนานมากๆเลยทำให้บามอยากจะรู้มากๆเลยนะคะว่าตอนที่เสร็จสิ้นเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ที่ประเทศจีนก็คงจะเหมือนประเทศไทยนะเพราะว่าเราอยู่เขตที่แบบใกล้ๆกัน ก็จะเป็นหน้าฝน เราก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วย ขอให้การงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นราบรื่น เรามาที่ในส่วนของภาพยนตร์หวังอี้ป๋อนะคะ From Police Unit FPU หน่วยพยัคฆ์พิทักษ์ข้ามโลก ตอนนี้ที่จีนขยายระยะเวลาฉายไปถึงวันที่ 30 กรกฎาคมกันเลยสำหรับหน่วยพยัคฆ์พิทักษ์ข้ามโลกนะคะแบมก็ดูแล้วค่ะ โหดีมากจริงๆ ระหว่างอี้ป๋อบอกโอ้แสดงดีมากๆหล่อมากทำให้เราได้เห็นนะคะถึงตำรวจรักษาสันติภาพจีนตำรวจ UN จีน แล้วก็สงสารจงฉูซีมากๆเลยในเรื่องนี้ คนที่ไปดูแล้วคงจะร้องไห้ตามกันไป สำหรับนางเอกของเรื่องนะคะที่เสียชีวิตหวังอี้ป๋อก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ตอนนี้ที่จีนขยายระยะเวลาฉายไปถึง 30 กรกฎาคม รายได้ยอดสะสมบ็อกซ์ออฟฟิศตอนนี้ที่จีนอยู่ที่ 511 ล้านหยวนค่ะ นอกจากภาพยนตร์เรื่อง From Police Unit แล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง One and Only เสพกล้าท้าฝันจะเข้าฉายญี่ปุ่นแล้วค่ะ ตอนนี้สื่อจีนค่ะก็มีรายงานออกมาเยอะมากๆในช่วงของวันนี้เกี่ยวกับภาพยนตร์ของหวังอี้ป๋อที่ทำรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศจีนสูงถึง 913 ล้านหยวนสำหรับภาพยนตร์เรื่อง One and Only นะคะหวังอี้ป๋อบทบาทของเฉินซัวเป็นบทบาทที่น่าหลงใหลมากๆ และหวังอี้ป๋อก็ทำได้ดีมากจริงๆ เต้นสุดไปเลยนะคะ เล่นจริงเจ็บจริง เป็นภาพยนตร์ในโรงที่แวมดูหลายรอบมากจริงภาพยนตร์เรื่องนี้ สนุกมากๆ ดูได้ไม่เบื่อ จะเข้าฉายญี่ปุ่นค่ะ ช่วงของเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ตอนนี้ตัวอย่างในเวอร์ชันญี่ปุ่นก็ออกมาแล้วค่ะสำหรับ One and Only วันนี้แฟนๆในเวยป๋อค่ะ ก็มีแชร์นิตยสารที่หวังอี้ป๋อนั้นขึ้นปกสำหรับนิตยสารทางฝั่งญี่ปุ่น เกี่ยวกับผลงานของหวังอี้ป๋อเราก็เป็นกำลังใจให้กับเฉินซัวด้วยนะคะ เฉินซัวคนสู้ชีวิตหนุ่มน้อยที่สร้างพลังบวกจริงๆ ทุกคนก็เป็นเฉินซัวกันหมด เป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจ กำกับโดยผู้กำกับต้าเผิงค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลเยอะมากๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ และจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ภาพยนตร์หลายๆเรื่องของหวังอี้ป๋อในช่วงปีที่ผ่านมานะคะจนถึงช่วงของปีนี้ค่ะ ก็ทำให้หวังอี้ป๋อเพิ่งจะได้รับรางวัลไปนะสำหรับเวยป๋อ Movie Night ผู้สร้างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี พูดถึงเซียวจ้างกับหวังอี้ป๋อนะคะ ตอนนี้แวมพูดเยอะแวมก็ไม่เจ็บคอแล้วค่ะ เพราะว่าแวมมี Pulis Refreshing Mouth Spray ทั้งสองสูตรด้วยกันนะคะ ทั้ง Daily แล้วก็ Max จะบอกว่ามีความสุขมากๆในช่วงเวลานี้สำหรับพี่น้องที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะคะ ที่แวมถามออกไปค่ะ ก็ไม่เชิงเล่นเกมนะคะ เพียงแค่อยากถามให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมนะคะ ในการที่จะคอมเมนต์ส่งความรู้สึกดีๆ ถึงศิลปินที่เรารักแล้วก็เราชื่นชอบเซียวจ้างกับหวังอี้ป๋อในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็มีคนตอบคำถามเข้ามาเยอะมากๆแวมก็บอกว่าจะส่ง Pulis Refreshing Mouth Spray ไปให้ ตอนแรกเนี่ยมีแค่รางวัลเดียวพอเห็นคนแบบโหเยอะมากๆ จัด 3 รางวัลไปเลยข้างหนึ่ง นอกจากนั้นค่ะแวมก็จะมีรูปภาพของทั้งเซียวจ้างกับหวังอี้ป๋อเนี่ยส่งไปให้ด้วย ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวแวมจะมาบอกว่าใครนะคะที่ได้รับรางวัลกันไปบ้าง ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ทุกคนก็น่ารักมากๆ คนที่มาคอมเมนต์แวมเชื่อว่าคนที่อยากจะได้รางวัลเนี่ยเป็นส่วนน้อยมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์กันอยู่แล้วนะคะ ส่งความรู้สึกดีๆถึงกันอยู่แล้ว แต่ณช่วงเวลาที่เรามีอีเวนท์ที่ได้ร่วมสนุกกัน ทุกคนส่งข้อความเข้ามาก็เป็นอะไรที่น่ารักมากจริงๆ ขอบคุณทุกข้อความค่ะ และขอบคุณสำหรับ Pulis Refreshing Mouth Spray ด้วย เป็นสเปรย์ฉีดพ่นคอที่แวมปลื้มมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แวมใช้แล้วแวมรู้สึกดีมากพูดแล้วแวมก็ไม่เจ็บคอทางด้านของแบรนด์ Pulis ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็มอบสิทธิพิเศษสำหรับเราชาวกูซู เพียงแค่แคปหน้าจอตอนนี้นะคะ คลิปนี้เฉพาะเราชาวกูซูนะคะ ทางแบรนด์บอกว่าลดเหลือเป็นแค่ 75 บาทเท่านั้น จากราคา 185 บาท แคปหน้าจอล่อทักเข้าไปที่แฟนเพจได้เลยนะคะ ซื้อได้ในราคา 75 บาทเท่านั้นแบมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้สำหรับ PLU-LIS Refreshing Mouth Spray นะคะก็เป็นมากกว่าสเปรย์เป็นมากกว่าสเปรย์พ่นลำคอ ดูแลช่องปากด้วย ใช้แล้วไม่มีกลิ่นปาก คือลมหายใจหอมสดชื่นมากๆ ด้วยสมุนไพรเนี่ยมากกว่า 10 ชนิดด้วยกัน ไม่ผสมแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีพาราเบน ไม่ทำลาย เยื่อบุในช่องปากของเรา ใครที่แบบว่าเป็นแผลร้อนในอะไรในปากเนี่ยใช้ได้ สามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากของเราได้ค่ะ ต้านอนุมูลอิสระ คือประโยชน์เยอะมากจริงๆ และที่แบมชอบมากๆ คือเราสามารถที่จะฉีดในลำคอของเรานะคะ ฉีดพ่นได้ทั้งวันเลยในช่องปากของเรา กลิ่นมิ้นท์และหอมสดชื่นมากๆ ใครที่มีปัญหาในช่องปากนะคะ มีแผลในปากแผลร้อนใน หรือว่าเจ็บลำคอ ไอระคายเคืองคอ ใช้ได้เลย ตอนนี้แบมใช้มา 3 วันแล้วปลื้มมากๆ โดยเฉพาะขวดสีน้ำเงินนะคะแม็กใช้แล้วเหมือนเรามีแบบน้ำลายมาอยู่ในปากตลอดเวลา คือมันไม่ลำคอแห้ง เป็น mouth spray ที่เป็นมากกว่า mouth spray จริงๆนะคะ ดูแลแบบครอบคลุมจริงๆสำหรับในช่องปากของเรา นอกเหนือจากแบรนด์ PLU-LIS แล้วค่ะ ช่องกูซูยังมีอีกแบรนด์หนึ่งที่ติดต่อเข้ามาด้วยซึ่งจะเป็นแบรนด์ไหนค่ะในช่วงของคลิปต่อไปเนี่ยแวะมาแนะนำขอบคุณพี่น้องทุกคนที่น่ารักค่ะกับการติดตามรับชมเรื่องราวของ xiaozhan กับหวังอี้ป๋อผ่านทางช่อง GuSu Land ของเราแบมขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ